ค่ะ
พูดถึงเรื่องน้ำนะไม่หวาน
อ๋อ ถ้าเรื่องน้ำถ้าหนุ่มเกินไปนี่ไม่หวานแน่นอนค่ะ
อ่า
จะออกเปรี้ยวหน่อย
ถึงว่า คราวที่แล้วนี่มันจะ
หัดเป็นยูทูบเบอร์ อาชีพกำลังมาแรง เก่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายจะไปทำบ้านไหมเหรอ ทำที่บ้าน
คอคอเขาเอาไว้ข้างบนลงก่อนกะ
อืมเอาลงมาแล้วก็ทำให้มันน่ากิน
ส่วนส่วนใหญ่ที่ไม้ไอ้เบสนี่ต้องเป็นพวกสแตนเลสนะ
ใช่ค่ะ
มันมันเนี่ยเปลือกมันจะ
สแตนเลสมันจะไม่ทำให้เปลือกดำค่ะ
ไม่ อืม อืม
อืม เขาเอาออกมาแต่ละทีนี่มันจะติดเปลือกอะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมาเอาเปลือกมันออกอีกทีมั้งเนาะมันคงติด
ค่ะก็ ดูความความสวยงามความสะอาดมันหน่อย
อืม
เดี๋ยวนี้อันนี้
แต่อันนี้ของหนูเนี่ย
คนละครึ่งเหมือนกันกันไอ้โครงการคน
มีค่ะ โครงการคนละครึ่งค่ะ แต่ของหนูนี่จะเน้นเนื้อนิ่มหน่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะที่ที่ที่ช้าเนี่ยนะ
อืม
เออ
<laughs> เนื้อหนูจะอ่อนค่ะ รับประกันเนื้ออ่อนค่ะ
เขาดูยังไงนะคะว่าให้มันพอดีอะเนาะ
อืมมัน
ดูลูกมันดูลักษณะ
ถ้าถามหนูตามตรงนะคะ ถ้าถ้าจากที่ดูเนี่ย คือเขาจะดูตรงตรงตรงขั้วมันนะคะ แล้วก็การดีด การดีดเหมือนดีดแตงโมอะค่ะ
อืม
ไอ้มันจะไอ้ไอ้แก้มา
ดีดดู
หรือว่าไอ้แก้ ไปขึ้นข้างบนอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย ไอ้นี่มันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เออ
คือคือเขาเขาดูหลายๆหลายอย่างด้วยอะค่ะ
อืม ต้นมะพร้าวบ้านที่บ้านต้นหนึ่งนะโหมันถ้าจะออกลูกมาเป็นหมื่นลูกละ
มัน ค่ะ
ออกลูกตลอด
แต่ที่เราปลูกที่สวนนะก็มันเราไม่รู้
แต่ปลูกที่สวนยังไม่ยอมออกลูกเลย ในบ้านนี่ออกดีจริง
มันขึ้นอยู่ที่ดินด้วยนะคะ
ๆอืมอืม
ถ้าปลูกที่เนี่ย
วิธีการปลูกอ่ะ
ถ้าปลูกที่นี่จะ ผลผลิตมัน มันไม่ค่อยเต็มร้อยอะค่ะ ขึ้นอยู่ที่ดินอย่างเดียวค่ะ แล้วเราก็
อืม
พยายามทำให้ดินมันมันเหมือน
ไม่ที่ทางที่เขาปลูกกันก็เอาแค่เนี่ย
สามพราน
ที่เขานี่เขาเขาขุดนะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วปุ๋ยลงก่อนแล้วก็
อะไรนะ มะพร้าวหอม สามพรานไม่หรอ อะไรอย่างก็มะพร้าวหอมนี่มันขึ้นชื่อที่ไหนนะ
บ้านแพ้ว
บ้าน
บ้านแพ้วสามพรานดำเนิน
บ้าน บ้านแพ อ๋อ
อัมพวาอัมพวานี่กะทิอะค่ะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณมากค่ะ